สวัสดีครับ มีรถสวยๆคลาสสิกมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ Suzuki เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ ตัวนี้ Mark สามนะครับ Mark สามคันนี้เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีเพิ่งขาดไปช่วงเดือนสิงหาเองนะครับหกสี่นะฮะนี่ ภาษีหกสี่นะครับ เพิ่งขาดไปนะครับคันนี้ เอกสารชุดโอนครบนะครับ รถคันนี้สวยๆเลยครับ สวยเก็บสีเอาหมดแล้วครับผมเครื่องเกียร์ดีครับ สตาร์ทติดนะฮะเดี๋ยวจะฟังสตาร์ทให้ฟังนะครับไฟหน้าไม่ติดนะครับแต่เอ้ยไฟหน้าติดขอโทษครับไฟหน้าติดแต่ไม่แตกไฟไม่แตกนะครับ ถังไม่รั่วไม่ซึมใช้งานได้ครับไม่มีฮะ ไฟท้ายก็มีนะครับ คันนี้ สวยๆนะครับ คลาสสิกไม่ควรพลาดครับ ศูนย์ แปด เก้าครับสี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ครับพงษ์ลำลูกกานะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลองห้านะครับ สนใจโทรมากิ้งกลางพูดคุยกันได้นะครับ รถสวยๆน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะฮะ ตรงกระจกมีพร้อมนะครับมีครบนะฮะ รถคันนี้ไฟเลี้ยวติดนะครับไฟติดหมดนะฮะคันนี้ โทรมาได้นะครับคันนี้ Mark สามนะครับ Mark สาม นะฮะเครื่องไม่เยิ้มนะครับเครื่องไม่เยิ้ม นะครับเครื่องไม่เยิ้มนะครับ น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะ โทรมาได้เดี๋ยวราคาจะลงไว้ใต้ล่างนะครับใต้ล่างนะครับลองฟังเสียงกันนะครับ ติดง่ายครับรถติดง่าย นะครับ ศูนย์ แปด เก้าครับสี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ครับพงษ์ลำลูกกานะครับ นี่นะฮะโอ้โห อากาศดีครับ ออกมาวอร์มเครื่องกันนะครับ โทรมาคุยกันได้นะครับควันออกนะครับออกคู่นะฮะ จะเปิดไฟนะครับเดี๋ยวจะเปิดไฟ ไฟ อ่า นี่นะครับไฟหน้าติดนะครับ ไฟเลี้ยวนะนี่ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว มีเสียงรีเลย์ด้วยนะครับไฟเลี้ยว ไฟติดนะครับ ครับ ย้ำนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ครับพงษ์ลำลูกกานะครับโทรมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ